ดูดวงชาวราศีเมษ ครับผลวันที่สิบมกราเดี๋ยวรู้จะได้เจออะไร โดยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะแพ้พ่าย ดวงชะตาของท่านจะเป็นขาขึ้นดวงชะตาจะเปิด เพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิเปรียบเสมือนดังเทวดาเข้ามาช่วยเหลือปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดาบสองไขว้ต้องเลือกต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน ในเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบในเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายนะผมต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีท่านจะเป็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอย่าไปยอมแพ้ นะผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่นานไม่ช้าก็จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลการปกปิดซ่อนเร้น บังเกิดขึ้นในดวงชะตา อาจจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาต่างๆที่ใครบางคนทำกับคุณอย่างเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านทำตามแบบแผนแทคติก กฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน แต่ผมการได้รับถ้วยทองโอกาสทองเกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น เดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาท่าน นะครับใช่กลัวใครเสียที่ไหน พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้ท่านจะเป็นที่หนึ่ง นะครับจะเจริญรุ่งเรืองนะผมศัตรูหมู่มารเดี๋ยวได้รู้ นะผมมีความตั้งมั่นอยู่ในดวงชะตาของคุณให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีอิจฉาให้ร้ายกลั่นแกล้งยื้อแย่งคนอื่นหักหลังคนอื่นนะครับจะแพ้พ่ายในไม่ช้านี้ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกั้นแทบจะทนไม่ไหว การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรไม่แพ้ใครแน่นอนดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดคนอิจฉาให้ลายแพ้พ่ายมาลายหายไปสิ้น นะครับทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดขึ้นแต่ด้วยคุณงามความดี นะครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นส่งคลิปให้นะครับย้ำนะครับเป็นการส่งคลิปให้ นะครับผมคลิปส่วนตัวท่านดูคนเดียวนะครับผมท้ายคลิปแล้วฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้างสวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษเปรียบเหมือนนักเดินทางที่ต้องเผชิญกับเส้นทางที่มีทั้งทางลาดชันและทางราบเรียบ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังหมุนเวียนเข้ามาอย่างชัดเจนทำให้หลายคนในราศีนี้รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนทางแยก ต้องตัดสินใจเลือกทิศทางใหม่ในชีวิต บางคนอาจรู้สึกว่าสิ่งที่เคยทำมานานเริ่มไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป หรือมีความปรารถนาที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ เพื่อลองทำสิ่งที่ท้าทายมากขึ้น ด้านการงานและหน้าที่การงาน เดือนนี้ด้านการงานของชาวราศีเมษเต็มไปด้วยโอกาสที่ซ่อนอยู่ในรูปแบบของความท้าทาย คุณอาจพบว่าตัวเองต้องรับมือกับงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้น หรือต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ทักษะในการแก้ปัญหาอย่างเต็มที่ ลองนึกภาพคุณณัฐพงศ์ที่ทำงานในแผนกการตลาด เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญที่ต้องนำเสนอให้ลูกค้ารายใหญ่ภายในสิ้นเดือน ตอนแรกเขารู้สึกกดดันมาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ต้องรับผิดชอบโปรเจกต์ขนาดนี้เพียงลำพัง แต่เมื่อเริ่มลงมือทำ เขากลับค้นพบว่าตัวเองมีศักยภาพมากกว่าที่คิด ไอเดียสร้างสรรค์ผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และทีมงานก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สำหรับชาวราศีเมษที่ทำงานประจำ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ผู้บริหารหรือหัวหน้างานจะจับตามองผลงานของคุณอย่างใกล้ชิด การแสดงออกถึงความสามารถและความรับผิดชอบ จะทำให้คุณโดดเด่นขึ้นในสายตาของผู้บังคับบัญชา อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานด้วย เพราะอาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน เหมือนกรณีของคุณสมหญิงที่ทำงานในออฟฟิศใหญ่ เธอส่งอีเมลแจ้งรายละเอียดงานให้เพื่อนร่วมทีม แต่เขียนสั้นและรวบรัดเกินไป ทำให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจผิดและทำงานผิดพลาด ในที่สุดต้องกลับมาแก้ไขใหม่ทั้งหมด เสียเวลาและพลังงานไปมาก สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้จะมีลูกค้าหรือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเข้ามา แต่คุณต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจรับงาน เพราะบางโปรเจกต์อาจดูน่าสนใจ แต่กลับมีข้อจำกัดหรือปัญหาซ่อนอยู่ คุณควรถามรายละเอียดให้ชัดเจน ตกลงเงื่อนไขให้ดีก่อนเซ็นสัญญา เหมือนคุณอรุณที่เป็นนักออกแบบกราฟิก เดือนที่แล้วเขารับงานโดยไม่ได้ตกลงรายละเอียดชัดเจน ผลคือลูกค้าขอแก้ไขงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนต้องใช้เวลามากกว่าที่คาดไว้เป็นสองเท่า เดือนนี้เขาเรียนรู้แล้วว่าต้องตั้งข้อตกลงที่ชัดเจนตั้งแต่ต้น ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนระยะยาว หากคุณคิดจะเปลี่ยนงาน ขอเลื่อนตำแหน่ง หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการเตรียมตัวและวางรากฐาน แม้ผลลัพธ์อาจยังเห็นไม่ทันที แต่สิ่งที่คุณทำในเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญสำหรับอนาคต ด้านการเงินและทรัพย์สิน เรื่องการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวที่ต้องระวัง รายได้โดยรวมค่อนข้างคงที่ อาจมีเงินพิเศษเข้ามาบ้างจากผลงานที่ทำไว้ หรือจากโบนัสพิเศษ แต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ คุณอาจต้องซ่อมรถ ซ่อมบ้าน หรือจ่ายค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่ไม่คาดคิด ลองดูตัวอย่างของคุณวิภาวี ที่วางแผนการเงินดีมาตลอด เธอมีเงินเก็บและแบ่งเงินเดือนอย่างเป็นระบบ แต่เดือนนี้แอร์ที่บ้านเสียกระทันหัน ต้องเรียกช่างมาซ่อมเสียค่าใช้จ่ายไป สี่พัน บาท ไม่กี่วันรถยนต์ก็มีปัญหา ต้องเข้าศูนย์ซ่อมเสียเงินอีกหมื่นกว่าบาท แม้เธอจะมีเงินเก็บพอรับมือได้ แต่ก็รู้สึกว่าเงินไหลออกไปมากกว่าที่คาดไว้ ดังนั้นชาวราศีเมษควรมีเงินสำรองไว้พอสมควรในเดือนนี้ การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวัง หากคุณคิดจะลงทุนในสินทรัพย์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน หรือทองคำ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ อย่าเชื่อคำชักชวนจากคนอื่นง่ายๆ หรือหวังผลกำไรระยะสั้น เหมือนกรณีของคุณประสิทธิ์ที่เพื่อนชวนลงทุนในธุรกิจใหม่ บอกว่าได้กำไรแน่นอน เขาตัดสินใจลงทุนไปครึ่งหมื่นบาทโดยไม่ได้ศึกษารายละเอียด ผ่านไป สาม เดือนกลับพบว่าธุรกิจนั้นไม่ได้ดำเนินการตามแผน และเงินที่ลงทุนไปก็กลับคืนมาไม่เต็มจำนวน ในทางกลับกัน หากคุณมีหนี้สินค้างอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการจัดการหนี้สิน คุณอาจจะได้รับโอกาสที่จะต่อรองเงื่อนไขการผ่อนชำระใหม่ หรือพบวิธีเพิ่มรายได้พิเศษชำระหนี้ คุณมานิตาที่มีหนี้บัตรเครดิตค้างอยู่ เธอตัดสินใจคุยกับธนาคารเพื่อขอแปลงหนี้เป็นผ่อนชำระแบบมีดอกเบี้ยต่ำลง และเริ่มรับงานพาร์ทไทม์ในช่วงสุดสัปดาห์เพื่อหารายได้เพิ่ม ภายใน สาม เดือน เธอสามารถลดภาระหนี้ลงได้เกือบครึ่งหนึ่ง การช้อปปิ้งหรือซื้อของฟุ่มเฟือยเป็นสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนนี้ ชาวราศีเมษมีแนวโน้มจะซื้อของตามอารมณ์ โดยเฉพาะเมื่อเห็นโปรโมชั่นหรือของที่ชอบ แต่หากไม่ระวังอาจพบว่าท้ายเดือนเงินในบัญชีลดลงอย่างมาก คุณควรตั้งงบประมาณการใช้จ่ายที่ชัดเจน และยึดมั่นกับแผนที่วางไว้ ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสด เดือนนี้บรรยากาศของความรักค่อนข้างน่าสนใจ คุณอาจจะได้พบกับคนใหม่ที่ทำให้หัวใจเต้นแรง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนและกลางเดือน โอกาสในการพบเจอคนที่ถูกใจจะมาจากกิจกรรมทางสังคม การทำงานร่วมกัน หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนๆ ลองนึกภาพคุณธนพลที่โสดมานาน สาม ปี เขาไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนแล้วได้พบกับน้องสาวของเพื่อน สองคนเริ่มคุยกันและพบว่ามีความสนใจในเรื่องเดียวกันหลายอย่าง ทั้งชอบดูหนัง ชอบเดินทาง และมีมุมมองต่อชีวิตที่คล้ายกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มติดต่อกันบ่อยขึ้น ออกไปทานข้าวด้วยกัน ดูหนังด้วยกัน ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดี อย่างไรก็ตาม คนโสดราศีเมษต้องระวังเรื่องการรีบร้อนตัดสินใจเกินไป คุณอาจรู้สึกตกหลุมรักคนใหม่เร็วมาก แต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มาก ก่อนจะตัดสินใจก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจัง บางครั้งที่สิ่งที่เห็นในช่วงแรกอาจไม่ใช่ภาพที่แท้จริงทั้งหมด เหมือนกรณีของคุณชนีดาที่พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งผ่านแอปหาคู่ ช่วงแรกเขาดูดีมาก พูดจาไพเราะ ใส่ใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอเริ่มพบว่าเขามักจะหายตัวไปบ่อยๆ ไม่ค่อยให้เวลา และมีนิสัยที่ไม่ตรงกับที่ทำตัวในช่วงแรก โชคดีที่เธอยังไม่ได้เอาจริงเอาจังมากนัก ก็สามารถถอนตัวออกมาได้โดยไม่เจ็บปวดมากเกินไป สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะผ่านการทดสอบบ้างเล็กน้อย คุณกับคู่ของคุณอาจมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการวางแผนอนาคต การใช้เงิน หรือการใช้เวลาร่วมกัน คุณสิริพรและสามีเธอเคยทะเลาะกันเรื่องการใช้เงิน เธอคิดว่าควรเก็บเงินไว้ปลูกบ้าน แต่สามีคิดว่าควรใช้เงินส่วนหนึ่งไปเที่ยวพักผ่อนบ้างเพื่อคลายเครียด ตอนแรกทั้งคู่ไม่ยอมกัน แต่เมื่อนั่งคุยกันอย่างสงบและฟังเหตุผลของอีกฝ่าย ในที่สุดก็หาจุดกึ่งกลางได้ โดยตกลงว่าจะเก็บเงินส่วนใหญ่ไว้ แต่จัดสรรเงินส่วนน้อยไว้สำหรับเที่ยวปีละครั้ง ทุกคนในความสัมพันธ์พอใจ คู่รักที่อยู่กันมานานอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มเข้าสู่กิจวัตรจนขาดความตื่นเต้น เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการสร้างความสดใหม่ให้กับความรักของคุณ ลองทำสิ่งใหม่ๆร่วมกัน ไปที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน หรือทำกิจกรรมที่ทั้งสองคนสนใจร่วมกัน คุณอนันต์กับแฟนที่คบกันมา ห้า ปี เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มจืดชืด จึงชวนแฟนไปเรียนทำอาหารอิตาเลียนด้วยกัน ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน หัวเราะกันเมื่อทำอาหารพลาด และค้นพบความสนุกในการทำสิ่งใหม่ๆร่วมกัน ทำให้ความสัมพันธ์มีชีวิตชีวาขึ้น โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเรียนรู้และการเติบโตสำหรับชาวราศีเมษ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน หรือความรัก คุณจะพบว่าความท้าทายที่เผชิญในเดือนนี้จะทำให้คุณแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องมีความยืดหยุ่น เปิดใจรับสิ่งใหม่ และไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำกิจกรรมที่ชอบ และใช้เวลากับคนที่คุณรัก เมื่อคุณมีพลังงานที่ดี คุณก็จะสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ